สวัสดีครับ โอ้โห หลังจากเราได้ เจ้าท่อเดิมเนาะของ MT-09 แล้วก็ stand ที่พี่เขาแถมให้มานะครับ ก็เราจะเอาไป เปลี่ยนท่อเดิมกันนะครับ เพื่อที่จะทำการเอาไป ตรวจสภาพที่ขนส่งนะครับ ตรวจเสร็จก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับ การโอนชื่อนะครับ โอนชื่อเป็นชื่อเราแทนนะครับ เดินทางกันเลยครับตอนนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้โห นี่เรามาทำรถหรือว่าเรามากินกันแน่ครับ <laughs> หมูกระทะ เดี๋ยวสักหน่อยเราจะเปลี่ยนท่อเดิมกันนะครับ เตรียมตัวเพื่อเอารถไปขนส่งนะครับ ในวันพรุ่งนี้ นี่นะครับ พี่โป๊ก็จะงมเอาท่อนะครับ ถอดออกนะครับ ใส่ท่อเดิม นี่ท่อเดิมเรา เดี๋ยวสักพักจะกลายเป็นรถไฟฟ้าแล้วครับฟิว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  นี่ครับโอ้โหเสร็จแล้วครับกว่าจะใส่ได้เนาะพี่โฟเนาะโอ้
ใช่
กุมมาแบบโอ้
เราไม่เคยด้วยไง
ใช่ครับไม่เคยเปลี่ยนท่อบิ๊กไบค์ด้วยอันนี้สามสูบอีกคราวเนี้ย
เคยเปลี่ยนแต่สี่สูบ
พี่โป้เคยซ่อมสี่สูบนะครับ นี่ครับก็ใส่ท่อเดิมแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงอีกทีนะครับ มันจะเหมือนรถไฟฟ้าผมเคยฟังของรุ่นน้องอยู่นะ
ใช่เงียบกิ๊บ
มันจะฟิวฟิวฟิวเลยจะไม่ลั่น จะไม่ลั่นเลยนะครับเอาง่าย
มันจะมีแต่เสียงอะไรนะเสียงคาร์ดเนี่ย
เสียงลังคัดดังเป็นเอกลักษณ์ของเขา อือหือ ไม่ได้ใช้นานท่อตัวเนี้ย โอ้โห แล้วมีหกเหลี่ยมมาล็อกอีก
ต้องมีหกเหลี่ยมล็อก
อืม ยังไงครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะให้พี่โป๊สตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ อ่าพี่สตาร์ทเลยครับ
เดี๋ยวครับเก็บก่อนครับ
มาครับพี่โป๊เจิมเลยท่อเดิม เพิ่งเปลี่ยนนะเนี่ยหลังจากไปเอารถมา
เปลี่ยนนี่เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วครับเอาเลยครับ
สตาร์ทเป็นไงพี่ไม่เคย
อ่าคล้ายๆ M slash นึกว่าเสียงรถไฟฟ้า
ไหนเสียงอยู่ไหน
โอ้โหอะไรปิวมา
แก้วแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวท่อเดิมไม่มียายแก้ว เป็นไงเงียบไหมพี่
โอ้เงียบเกิน
มันเงียบเนาะ ฮะ
ไม่มันมีแต่เสียงเครื่องน้อง
อันนี้คือเสียงรังคัดเอกลักษณ์เขาครับ
เออ
รังคัดหอน เงียบไหมพี่
เงียบเกิน
นี่ครับ มาแล้ว stand จากนครสวรรค์ครับขอบคุณพี่ก๊อฟมากเลยนะครับเจ้าของเดิมนะครับที่ให้ตัว stand มาด้วย
ก๊อปปี้
อันนี้ก็เดี๋ยวพี่โป๊จะ เชื่อม ให้มันเป็นแง่งนะครับ เพื่อที่จะมารับอย่างนี้มันจะเหมือนชูนิ้ว อ่าคล้ายๆชูนิ้ว เนี่ยแบบเนี้ย มันจะมาเกาะนะครับเกาะแบบนี้อ่าแทนที่จะมารับตรงสวิงอาร์ม เนี่ยที่จริงมันจะเป็นเหมือนลูกยางอย่างเงี้ย พี่โป๊ก็จะแปลงให้นะครับ
ให้มันตั้งขึ้น
นี่ครับ พี่โป๊ะขอดูหน่อยครับ จากเดิมมันเป็นลูกยางใช่ไหมครับ นี่ทำเป็นตัววี
ใช่เป็นลูกยาง ตัวเก่าเป็นลูกยาง
อ่าเพื่อมารับกับตัวนี้นะครับเนี่ย อ่า ประมาณนี้
เจ้าพ่อเอากาวร้อนให้เพื่อนพ่อหน่อย สวนสวน
เอาละครับ ก็จะลองขึ้น stand ดูนะครับ
สปริงมันแข็งไป
นี่แจ่มๆเลยครับ ก็ไงก็ขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับ เจ้าของเดิมนะครับที่แถมตัว stand ยกรถมาให้ด้วยนะครับ แต่หัวตัวเดิมมันหายครับ ต้องเอามาแปลงนะครับ อันนี้พี่โป้ก็แปลงให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้เลยครับ ก็ได้มาฝึกเอารถขึ้น stand สักพักหนึ่งก็ทำเป็นแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ